อันนี้มออะไรครับ
ม.3/2
ไหนกิจกรรมเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
แน่ใจนะ ดูโค้ชเช็คหน่อยวันนี้ห้องเราได้ต้นอะไรลูก
ต้น
ต้นอะไรนะ
เหลืองปรีดา
เหลืองปรีดียาธรเสร็จทุกคนแล้วเนาะระบายสีเรียบร้อย แต่แหววเรียบร้อยยัง มาเช็คงานดูสิ เหลืองปรีดียาธร ไหนต้นเหลืองปรีดียาธรต้นไหน นี่ไงเหลืองปรีดียาธรไหนนายศักดิ์ต้นไหนนะเราได้ต้นไหนลูก ชื่อว่าต้นอะไรนะ อะไรนะ ไหนต้นไหนต้นไหน ต้นไหนเหลืองปรีดียาธร ต้นไหนศักดิ์
นี่นะพี่จะติวให้คุณพ่อทายนูนะ นี่นะน้อง
เด็กครบยังเด็กศพครบยัง
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เหลืองปีนะ
เอาบอกน้องไปนั่งบอกน้องไปนั่งแถว
เหลืองปรีดียาธรน่ะน้องรู้ไหมว่าลักษณะมันเป็นยังไงนี่เลยเด้อลักษณะมันจะเป็นทรงพุ่มเป็นรูปไข่ นะถ้าเกิดแบบกรรมการเขามาถามเราจะได้รู้ หล่อมันมียาง
อันนี้ของจริง
อันนี้3 ทับ
แต่ว่า
2ค่ะ
2เป็นต้นอะไรลูกต้น
แค่นี้นะ
เหลืองปรีดียาธร
อาจารย์ขอถ่ายนุแค่นี้นะ พอแล้ว